โอเคครับวันนี้เราก็จะมาแกะตัวเซตนี้นะ รอหยุดนะ หยุด นี่ กระยะให้ถูกนะครับ ลบตรงนี้ ก็ลบ input เปิด CE นะครับ
กูอยู่กับลุงพลกูเต้น
แล้วก็ค้นหาค่าเกมพอร์ต
งงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงรับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์กับลุงพลกูเต้นเต่าน้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์
หน้าคอสองตัวแบบนี้นะครับมันจะติดกัน
กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงรับ
กด space bar
ซ้ายกูไม่ค่อย
เอามาคอตรงนี้
กูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาลับนี่ขนาดกูยังไม่
ขวา โอเค ก็มาตอนล่าง
งงดิสัตว์
กดไปขวากด R โอเค
มาดิ เอาดิ
ก็จะเกม
ในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูยังโดนตีน
แล้วก็
กูเล่งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นแต่คิวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิวโอ้ยกูตบปลาชมวิวตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแล
ใช้ไม่ได้
ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีก
เล่นของมาไหมก่อน
เป๋ายังไม่มี
พี่มึงเข้ามาไม่กูแจกของให้เขาอีก
กูไม่สน
ออกไปดิ
มึงไม่อยากได้ของมึงออกไปดิ
ผมเก็บของไก่ก่อนครับ แล้วก็
ที่เราได้ให้
เปิดได้ครับ
เก็บว่าอยากได้ของว่าเนี่ยกูแจกมีดด้วยเนี่ยเอาว่าแจกมีด500เลยนะเนี่ย
ไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตาลือ
ว่าสองคนมึงตีกันดิเดี๋ยวกูแจกมีด500เลยเนี่ย
ปือถวยโคไอ้ควายไอ้กระปือ
เกือบ
ที่
เราเปลี่ยนจู่โจม
ผมรีบของ แต่คือผมรีบของเลยนะ เฮ้ย
ก็ติดปกตินะครับ
มึงยาอะไรช่องนี่เดี๋ยวกูให้มึงแดง
ยิงมันดิ เฮ้ย เอาเลยเอาดิเอาดิ
ก็ประมาณนี้
ไอ้เหี้ย เกิน ส่วนนี้ส่วนนี้ แบบแข่ง เหี้ยความทัน
ประมาณนี้นะฟังกัน ค้าง
ต้องเจอกูแล้ว เอาดิเอามันดิ โหล
เขาบอกว่ากูน่ะเป็นโคไม้
คนค้าง ตายคาเซฟ
ไอ้กรรมการไม่รู้ฤทธิ์เจ้าดี2,001 ปะ
มีเต็มเลยมีแดงแค่นั้นแหละ
โหล
2,001ปะ
หมูมาก
ก่อนแบนก็ขอแจก
ฮะ
หมู
ก่อนละกัน
เอาหมูหน่อย
ตามึงกูแน่ๆว่ามึงปัญหาปะ
แล้ว
มันโป้ยเยี่ยมก็ยังไปเล่นกับมันอีก
มีหัวแม่งเหรอ
มีดหมื่นเกือบแตกไอ้เหี้ย
เอาหมูดิเอาหมูมาสักเซตดิหมูสักเซต
ไอ้ยิงหัวแม่เหรอกูจัดให้ไหม
งอ 30K ยิงมันดิ
ไปแม่งดิ
มาดิมาลุมกูดิเฮียตามคนมึงเนี่ยได้เพชรไหมสัตว์กูระเบิดเลยเนี่ยกูแจกอะเนี่ย แจกจริง
ยิงอย่ายิง เอามันเอามันเอามันเอาเจ็บพอ
หลุมเหี้ยอะไรมึงมายิงกันอ่ะ
ห่วยเหี้ยกูเกลียดเลยอย่าเพิ่งยิง เอาหมื่นมันอะ
กูจะแตกเจ็บอยู่นะ
เอามันดิ เอามันเอา
จะมีโล่ไอ้ที่ตกแตก
เดี๋ยวตายกูแน่อย่างเงี้ย
ไปไหนวะ เฮ้ยโทษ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 
ไปที่นั่นเลย2,000มา
ใช่เหรอ
กลัวละ
เหี้ย
พวกเดียวกันเหี้ยอะไร
เอาเหี้ยมึงพี่มาดิ
ก็จะทำโคตรบางอย่าง
ได้ของผมมีเซ็ต
ไม่ได้อะไรแล้วมีประมาณช่องเหี้ย
เหี้ยเกิน ยิงใครวะกูยิงใครอ่ะ
มันมีลมเหี้ยแหละ ไปเลย
แตกอีกกัน
สวย
เหี้ยหัวสี่สิบ
ขอบคุณครับ